สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆช่องรวยโชคที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ ห่างหายกันไปนาน รวยโชคไม่ได้อยู่แถวบ้านนะคะ รวยโชคไปกรุงเทพมานะคะ ไม่สบายไปรักษาตัวด้วยนะคะ แล้วก็ ไป เดินทางไปกรุงเทพมานะคะ อันนี้ได้กลับขึ้นมาบ้านนะคะ ก็ มาหาแนวทางโชคลาภมาฝากแฟนๆช่องรวยโชคนะคะ ที่วัดแถวบ้านรวยโชคเหมือนเช่นเคยนะคะ ก็ วัดหลวงปู่สนนะคะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศโดยรอบวัดนะคะ มันตกแต่งสวยงามนะคะ เจดีย์นะคะ ข้างในก็จะมีซุ้มเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่มีซุ้มให้ถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆนะคะ มีซุ้มให้ถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆ ทางเข้าพระธาตุศรีสนนะคะ มีประตูซุ้ม ให้ถ่ายรูปสวยๆนะคะ ท่านใดมีเดินทางมีโอกาสเดินทางมาก็แวะมาเยี่ยมชมได้นะคะ สวัสดีค่ะ สาวๆ เดี๋ยวให้ดูนะคะ มาดูบริเวณรอบๆ นี่ ท้าวเวส ท้าวเวสสุวรรณท่านปู่ ตอนนั้นเรามายังไม่เสร็จนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ด้านในก็ มันมี บ่อน้ำนะคะทำเป็นน้ำตกไว้ แต่ว่าวันนี้ ไม่อาจจะไม่ได้เปิดนะคะ มีสวน เหมือนสวนย่อมเหมือนสวนย่อมนะคะให้ เที่ยวชมมันเป็นน้ำตกนะคะ วันนี้ ไม่ได้เปิดน้ำนะคะเปิดน้ำตกลงมา ด้านล่างนะคะก็จะมีบ่อปลา เดี๋ยวให้ดูบ่อปลานะคะ บ่อปลาสวยๆ นี่ ก็ร่มรื่นนะคะ มันดึงดูด เด็กๆเข้าวัดได้ด้วยนะคะ บ่อปลาสวยงามเลยนะคะ ว้าว ดูนะคะมีระฆัง รอบพระธาตุเลยนะคะมี ระฆัง รอบพระธาตุเลยนะ ระฆังเล็กระฆังใหญ่ ก็สวยงามพอสมควรนะคะสวยงาม สวยงามมากเลยนะคะ ท่านใดที่มีโอกาสแวะเวียนมาก็เข้ามาเที่ยวชมได้นะคะ ถ้าใครไม่มีโอกาสมาก็ดู รับชมผ่านช่องรวยโชคนะคะ ก็รวยโชครวยบุญไปด้วยกันนะคะ รวยโชคไม่ค่อยได้ทำคลิปเพราะว่ารวยโชคไม่ค่อยสบายนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยนานๆค่อยลงทีค่ะเพราะว่ารวยโชคไปหาหมอนะคะ ไป อยู่ กรุงเทพจะเป็นเดือนสองเดือนแล้วนะคะสองเดือน เพราะไม่สบาย รวยโชคเป็น กระดูกทับเส้นนะคะหมอท่านว่าเป็นกระดูกทับเส้น ก็ ต้องรักษาไปตามอาการก่อนเพราะว่ารวยโชคไม่อยากผ่านะคะผ่าก็ใช้เงินเยอะพอสมควรนะคะ ใช้เงินเยอะแล้วก็มันมีความเสี่ยงสูงที่จะเดินไม่ได้นะคะ ก็ รวยโชคก็ไม่อยากผ่าก็ไปหาหมอรักษาไปก่อนนะคะ ก็เล่าสู่กันฟังนะคะเล่าสู่กันฟังเล่าสู่แฟนๆช่องรวยโชคฟังนะคะว่าทำไมรวยโชคหายไปหายหน้าหายตาไปนะคะมีบางคนบางท่านถามนะคะ รวยโชคไม่ทำคลิปไม่ไปนู่นไม่มานี่ก็ เหตุผลก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้รวยโชค กลับบ้านมา ช่วงหลังปีใหม่นะคะหลังปีใหม่กลับมาหลังปีใหม่ก็ ขึ้นมาบ้าน ก็ มาไหว้พระที่บ้านนะคะ มากราบหลวงปู่ที่บ้านแล้วก็พระอาจารย์ ท่านก็จะ ให้แนวทางโชคลาภนะคะ มีความงาม ของพระธาตุที่วัดบ้านรวยโชคนะคะ
ไปมาแล้ว
ค่ะ
อืม มาแล้วตั้งแต่
ไปเป็นเดือนสองเดือนแล้วค่ะ
เด็กเนาะ
อันนี้พี่เพื่อนฝากถวาย
อืม เป็นบ่ได้มาเนาะ
มาเมษายังมา
ว่าเสียดายเมื่อกี้เนาะ
หนูบ่ได้มาหนูยังบ่อยู่กรุงเทพ
เขาเต็มเต็มเนี่ย
แม่นบ่ค่ะ
สามหกตัวเดียว ทนโทน
หนูยังอยู่กรุงเทพอยู่ค่ะ
โอ้ยังอยู่กรุงเทพเนาะ
ค่ะ
คิดอยู่เพิ่นไปไสเนาะคิดว่านะ คิดว่าเพิ่นอยู่บ้านคิดว่าอยู่บ้านเด่น
บอกค่ะหนูบอกตั้งแต่พูดแล้วว่าหนูบ่ได้อยู่หนูได้ไปกรุงเทพหนูว่าอยู่
โอ้แม่นแม่นแม่นเอาแล้วก็ลืมเลยเนาะแม่นเนาะ อืมไปหากนมาฮอดเด้
ก็นั่ง
หากนมาฮอดนี่เนาะ
ค่ะมาว่างบ่เฮิงหรอกค่ะมาบ่กี่มื้อ
ได้คลำกินหน่อย
ก็ ก็ละ ลำก็เจอเอ็ดเบิดสุอันอ่านแนวค่ะล่ะค่ะ
คลำเนาะไก่คลำนี่
เอ็ดเบิดสุอันค่ะ
เอาไก่คลำ
เพราะว่า บ่อยากผ่าค่ะผ่ามันก็ใช้เงินหลายนำแล้วก็
โอ้กินยา
ย่านมันเจ็บกินยาเอาค่ะ
กินยาเอา
อันอาตมาไม่ใช่ลิงนะทำไมเอากล้วยมาทุกวันทุกวันวะจ๊ะ ว่าพระกะกล้าว่าฟ้านี่ตัวนี่วะ ว่าหยอกบ่ อยากให้คอยเปลี่ยนแนวใหม่แต่คอยเอาหลายอย่างอยู่เลย กับพุงซุกกับมี่กล้วยกับมี่ขนมกับมี่
สรุปแล้วเนาะ
เอาอย่างเดียวแบบว่าแต่ละเดียแล้วว่าใช้นาเขาก็ละอายมา
นั่งถึงบ่ได้ ปวด
ใส่ดีนะ
ถ่ายให้เพิ่นก่อน
แปลเป็นแต่นะ
แล้วฟ้าบาทงวดเลยค่ะ
มาบ้านเอา
ฟ้าบาทงวดเลยค่ะ งวดใหม่บ่ค่ะงวดนี้บ่ค่ะ
งวดต่อไปนี่ งวดต่อไป บาทงวดต่อไป เนาะงวดต่อไป
ค่ะและนี่ก็คือแนวทางโชคลาภนะคะในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะรวยโชคนำมาฝากแฟนๆช่องรวยโชคนะคะก็นานๆทำคลิปทีก็ เราก็มีแนวทางโชคลาภนะคะมาฝากแฟนๆช่องรวยโชคนะคะก็แนวทางเท่านั้นนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปทุกคำนะคะไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนนะคะนี่เป็นตัวเลขฝาบาทนะคะเก้าสองเจ็ดนะคะเก้าสองเจ็ด ที่พระอาจารย์ที่วัดบ้านรวยโชคให้มานะคะแนวทางโชคลาภเท่านั้นเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปทุกคำนะคะ
แม่นเนาะ ต่อไปเนาะว่าต่อไป
งั้นมันทดลองออกค่ะ
แล้วก็
มันเป็นเลขทดลองออกเนาะจ๊ะ
อย่างอันนี้เอาไปเสียบมาก่อน ไปเสียบมาก่อน ทดลองออกมากิน ตัวเดียวแล้วโค้นะ กิน สามหก อันนี้เอาไปอ่านมาก่อนเนาะ วันนี้วันที่แปดเก้า วันที่สิบเจ็ดออกไป
ค่ะเดี๋ยวหนูก็สิได้ลงไปก่อน
โอ้สิบเจ็ดก่อนวันที่ก่อนเลขออกเนาะ วันนี้สิบเจ็ดเลขออก สิบเจ็ด สิบเจ็ดเลขออก สิบเจ็ดเลขออกแม่น สิบเจ็ดเลขออก ข้ามบ้านข้ามบ้าน
ค่ะแนวทางโชคลาภของพระอาจารย์ที่บ้านรวยโชคนะคะ ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แนวทางโชคลาภนะคะรวยโชคมีมาฝากแฟนๆช่องรวยโชคประมาณนี้นะคะขอโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปทุกคำขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนก็โชคดีปีใหม่กันนะคะ ก็กราบสวัสดีปีใหม่แฟนๆช่องรวยโชคที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ก็คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ปีใหม่แล้วก็ ให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะคะ อันไหนไม่ดีก็ทิ้งไปกับปีเก่า ปีใหม่เริ่มต้นใหม่
มื่นวันที่เก้าเนาะ
ขอให้สิ่งใหม่ๆเข้ามาก็มีแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ คิดดีก็เจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ร่ำรวยนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ รวยรวยรวยกันทุกคนทุกท่านนะคะ แนวทางโชคลาภของรวยโชคมีมาฝากประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีซื้อขายมีกำไรนะคะ มีกำไรกันเยอะๆนะคะ อวยพรปีใหม่ของรวยโชคก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ทุกท่านก็ไม่เจ็บไม่จน ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะคะ มีกินมีใช้ ตลอดปีและตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ